ท่านผู้โดยสารคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสมุยเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาในขณะนี้คือ 15นาฬิกา13 นาที ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนั่งประจำที่จนกว่าเครื่องจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยดับลงกรุณาตรวจสัมภาระและเอกสารการเดินทางของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องและโปรดระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะเพื่อป้องกันสัมภาระตกลงมาสู่ตัวท่านและผู้โดยสารท่านอื่น ทางนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แต่ขอความกรุณางดการโทรออกและรับสายเข้าเพื่อไม่ให้การรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นค่ะ เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดระมัดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวออกจากเครื่องกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินและโปรดงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ของอากาศยานยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ให้ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีสัมภาระฝากใต้ท้องเครื่องท่านสามารถรับสัมภาระของท่านได้ที่สายพานหมายเลข1ค่ะ ในนามของสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินร่วมกัปตันยอดบุญและลูกเรือขอขอบพระคุณที่ท่านใช้บริการของเราและหวังเป็นที่ว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไป ขอบพระคุณค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Samui Airport. The time is now 14 minutes past 3 p.m. Please remain seated until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been turned off. Please check your personal belongings and travel documents before leaving the aircraft. Be careful when opening the compartment to protect yourself and other passengers from possible injury. You can now turn on your mobile phones and electronic devices, but please refrain from receiving or making a call as it may disturb other passengers. For your safety, please be careful when stepping off the aircraft. Please follow the instructions from the ground staff and refrain from smoking except in smoking area. Passenger with loaded baggage, you may reclaim your baggage at belt number 1. On behalf of Bangkok Airways, our codeshare partners, Captain Yobun and all the crew would like to thank you for with us and we look forward to see you again soon. Boutique yours, Bangkok Airways, Asia's Boutique Airline. Have a pleasant stay and goodbye.